สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับเดี๋ยวขอเปิดพัดลมแป๊บหนึ่งร้อนชิบหายเลย อ่า เดี๋ยววันนี้หลายคนขอพาในเรื่องรถซ่อมบำรุงทั่วไป ก็คือในงานเปลี่ยนผ้าเบรกดิสหน้านะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียบร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าหรืออะไรต่างๆพวกโซนิกพวก ซี บี อาร์ พวกต่างๆนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับที่ผมทำผมก็ทำเหมือนกันเลยอ่ะ ตัวนี้ผมมาให้ดูเป็นเวฟร้อยสิบนะครับเป็น เบรกดิสหน้าตัวนี้เป็น อ่า ลูกสูบปั๊มเดี่ยวปั๊มลูกสูบตัวเดียวนะครับลูกสูบปั๊มตัวเดียวถ้าพวกล้อเวฟร้อยร้อยยี่สิบห้าจะมีลูกสูบสองลูกนะครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาถอดก่อนนะครับอ่าถอดตัวนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ขัดหรือเปล่าเนี่ยนะครับนี่ น็อตเบอร์แปดตรงนี้นะครับเป็น น็อตแกน ล็อกผ้าเบรกนะครับนี่ ถอดออกมา ปั๊บอ่าโอเคมันถอดได้แล้วก็ไม่ต้องถอดออกหมดถอดออกเท่านี้ก่อน แล้วค่อยขันตัวเบอร์สิบสองนะครับ ไม่ต้องไปถอดล้อนะครับไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่ได้เช็คว่าจานคดหรือเปล่านะครับ ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ฝืด ก็ค่อยเช็คจานอีกทีนะครับอ่าถอดน็อตออกมาเบอร์สิบสอง แล้วก็ถอด ตัว ปั๊มเบรกออกมา อ่าถอดออกมาแล้ว ตัวนี้ผ้าเบรกมันเหลืออยู่แต่ว่าลูกค้าสั่งเปลี่ยน ผมก็ลองขับขี่ดูแล้วแหละนะครับก็คือ ตัวเนื้อผ้าเบรกเนี่ยมันด้าน ผ้าเบรกมันด้านนะครับมันด้าน มันด้านคือยังไงมันด้านก็คือ มันเบรกแล้วไม่อยู่ครับเนี่ยมันแข็งกระด้างไปเลยนะครับมันแข็งกระด้าง ก็คือมันเบรกแล้วมันลื่นนะครับกำทั้งที่ผ้าเบรกมันเหลือเนี่ยแต่ว่ามันลื่นมันลื่นมันเบรกไม่อยู่มันไม่ค่อยอยู่หรือว่าบางทีมันอยู่มันอยู่จึ๊กไปเลยนะครับมันอยู่แบบล็อกไปเลย อ่าก็คือผ้าเบรกมันด้านตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ผ้าเบรกผมใช้เป็นของตัวนี้ นี่ ที่ผมใช้นะครับ ก็ไม่ใช่ผ้าเบรกแท้นะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ดี ใช้ดีนะครับนี่ เนื้อสวยงามนะครับซึ่งผมให้ความสัมพันธ์กับเรื่องผ้าเบรกเรื่องช่วงล่าง เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ผมให้ความสำคัญตัวนี้มากเพราะว่า ตัวช่วงล่างพวกผ้าเบรกเนี่ย
มีน้ำมันเขียวบ่
อ่ะนะครับ ตัวนี้ผ้าเบรกเก่าตัวนี้ผ้าเบรกใหม่ของเรา ตรงนั้นพอแกนกระเดื่อง ถอด ขาปั๊มเบรกออกนะครับนี่ ตัวขามัน นี่ถอดออกนะครับ ขามันออก ขาตัวลูกยางตัวนี้ไม่ต้องถอดได้นะครับเพราะว่าถ้าถอดแล้วมันใส่ยากมาก ตัวพวกนี้ก็ถอดออกนะครับถอดออก ถอดออกเลยนะครับ ก็จะทำการล้าง ล้างพวกคราบพวกเศษ เศษเหล็กนะครับ จากเนื้อผ้าเบรกเศษผ้าเบรกนะครับ ที่มัน ติดอยู่นะครับ ล้างทำความสะอาดออกก่อนเลยนะครับ มันออกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เราก็ล้างไปพอคร่าวๆนะครับ ให้มันดีกว่าเดิม อันนี้ผมใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ล้าง ตามรูของสลักนะครับ ก็ล้างให้ทั่วเลย นะครับสำคัญคือตามรูพวกสลักนี่แหละนะครับ เดี๋ยวมันติดมันฝืดนะครับโอเค ก็เสร็จแล้วพวกขา ปั๊มเบรกนะครับ พวกแกนเนี่ยเราต้องล้างนะครับนี่ ไม่ต้องมาขัดมันก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย ล้างแค่ว่าให้มันสะอาดนะครับนี่ ถ้ามีรอยก็ใช้กระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับ โอเค แกนสลักพวกนี้ก็ล้างนะครับ ถ้ามันใส่แล้วฝืดตัวนี้ก็ใช้กระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่ฝืดไม่เป็นไรไม่ต้องไปขัดให้มันเสียระยะ โอเค เสร็จแล้วทีนี้เรากำลูกสูบเบรกนะครับนี่ ลูกสูบเบรกให้มันออกมาสักครึ่งนึงนะครับ หรือว่าถ้ามันเราก็กำดูเนี่ยนะครับนี่ให้เห็นที่ว่าตัว ใสๆมันออกมานะครับ ตัว คราบที่มันสกปรก ขัดมาเพื่อ กำออกมาเพื่อขัดนะครับ ขัดลูกสูบปั๊มก็ใช้เป็นแปรงทองเหลืองนะครับ อย่าใช้แปรงที่แข็งมาก ตัวนี้ครีมถ่ายไม่ถึง ทีนี้เราก็หมุนลูกสูบปั๊ม หาอะไรลองหน่อยก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเป็นรอย หมุนลูกสูบเพื่อที่จะขัดนะครับ ขัดทำความสะอาด ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอหมุนก่อน โอเค ขัดหมุนทำความสะอาดให้มันทั่วนะครับนี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ดันลูกสูบเบรกเข้า นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำเครื่องมือพิเศษสำหรับผมไว้นะครับ ถ้าเราขัดลูกสูบทำสะอาดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ขันเข้า มันก็จะขันเข้าไม่ยากนะครับ ขันเข้าง่ายๆนะครับ ชิวๆ นี่ ถ้ามันสู้มือขันไม่เข้านะครับ อย่าฝืนนะครับ อย่าฝืนนะ เพราะว่าลูกสูบมันเอียง มันเข้าไม่ตรง มันก็จะฝืด นี่ ขันเข้าโอเคสุดแล้ว ใส่ตัวแผ่นรอง ตัวนี้ อ่า ยังไม่ได้ล้างเลยตัวนี้ ถ้าเราไม่ล้างในเวลาประกอบนะครับ เดี๋ยวมันเศษฝุ่นมันเข้าไปติด เดี๋ยวเบรกมันฝืด อันตราย เดี๋ยวเบรกมันล็อกนะครับ นี่ ใส่เข้าไป มีจาระบีก็ใช้จาระบีนิดนึงนะครับ ทาตรงนี้ ทาบริเวณข้างบนนี้นะครับ กับตัวล่าง นี่ โอเค ต่อไปก็ ขา ตัวขาเบรก ทาจาระบีนะครับ ใส่เข้าไปในโอลิงตัวยางนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโอลิงกันฝุ่น ครับ ตัวนี้ถอดออกมันจะใส่ง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าตัวล่างเนี่ยจะใส่ยากมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ถามว่ายากไหมก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันบวมมันก็จะใส่ยาก โอเค เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันบวมนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอจัดเรียงแป๊บนึง ก็ใช้ไขควงนะครับ ไขควงปากแบน ซอๆบังคับให้มันลงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตใส่แป๊บนึง ตัวล่างเนี่ยผมจะไม่ค่อยถอดเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ถ้าเปลี่ยนชุดซ่อมก็จะ โอเค ได้แล้วนะครับ ทำยากมาก <coughs> โอเค นี่ขาคาลิปเปอร์ก็ต้อง อ่ะ ทำไมไม่ขยับ นี่ โอเค ก็ใส่ตัว ผ้าเบรกนะครับ ใส่ผ้าเบรกเข้าไป เตรียมตัวสลักไว้ด้วยนะครับนี่ ทาจระบีไปด้วย แล้วก็ใส่ผ้าเบรก ใส่ตัวสลักตัวนี้นะครับ ตัวคาลิปเปอร์เบรก สลักล็อกผ้าเบรก โอเค นี่ ก็ใส่เข้าไปเลย คันล็อกเลยนะครับ อันนี้แนะนำเปลี่ยนเลยนะครับ พวกยางกันฝุ่นเนี่ย ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรก แนะนำลูกค้าเปลี่ยนเลย ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ทีนี้เลย แล้วก็ย้ำเบรกดู อ่า นี่เบรกล็อกแล้วนะครับ ล้อหน้า ตัวนี้ลื่นดีปกติ เบรกอยู่ โอเคนะครับ วันนี้เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามา น่าจะได้ยินเสียงกันอยู่นะครับ โอเค มายกล้อให้ดูใหม่ อันนี้คือผมเบรกไว้ นะครับ นี่ ไม่ขยับนะ ปลดเบรก หมุนปกตินะครับ อาจจะมีเสียดสีบ้าง เพราะว่าจานมัน ไม่ได้สูนนะครับ เพราะว่ามีการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ติดนะครับ นี่ไม่ติดนะ นี่แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ